สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเหรียญโปรยทานดอกบัวเมตตาแบบนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณคลิปต้นฉบับคลิปสวยๆจากช่องของแม่นิดน้องเค้กด้วยนะคะ อันนี้ขอข้ามขั้นตอนไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ให้เพื่อนๆทำลูกส้มหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ริบบิ้น วันนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นสีพาสเทลตาละครังค่ะ แล้วก็ริบบิ้นสีขาวนมตาละครังเหมือนกัน ตัดริบบิ้นที่ความยาว สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆสอดเข้าไปแบบนี้นะคะ ข้ามสามเส้นแบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆจับริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะคะ เส้นนี้นะคะ แล้วข้ามผ่านริบบิ้นหนึ่งเส้น แล้วก็บิดริบบิ้น แล้วก็สอดขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ แบบนี้เลยค่ะ ให้เส้นสีขาวอยู่ข้างบนนะคะ สีม่วงอยู่ข้างล่าง แล้วเพื่อนๆก็ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ สอดตัวนำริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็จับริบบิ้นลอดผ่านหนึ่งเส้น บิดริบบิ้น เอาสีขาวขึ้นข้างบน แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้นะคะทำวนจนครบทุกเส้นเลยนะคะ
ได้ เสร็จแล้ว ฮะ พะโล้อะไร ซื้อพะโล้มา
หลังจากสอดครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ เราจะมาดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้น ก็จะได้ลักษณะนี้ เราจะมาทำกลีบชั้นต่อไปกันนะคะ ให้เพื่อนๆทำแบบสอดแบบนี้นะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา แล้วสอดริบบิ้นเข้าไป ตรงกึ่งกลางระหว่าง เส้นสีพีชกับสีม่วงค่ะ แล้วก็สอดให้มาโผล่เส้นนี้ข้ามไปสามเส้น แล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เราก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เส้นสุดท้าย หลังจากครบ ทุกเส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ให้ทุกคนจับริบบิ้นให้กระชับนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะมาทำกลีบชั้นต่อไปกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ ยกริบบิ้นขึ้นแล้วก็ยกลง ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มาสอดในช่องถัดไป แบบนี้เลย ยกริบบิ้นขึ้น ม้วนริบบิ้นกลับลงมาแล้วก็สอด เส้นสุดท้ายให้เพื่อนสอดเข้ารูนี้นะคะ ให้สอด เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิม จากนั้นเราก็จะมาเก็บริบบิ้นแบบนี้ ชั้นต่อไปให้ทุกคนบิดริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้นเข้ามาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าในรูนี้เลย ประมาณนี้ เอาใหม่นะคะ บิด เราจะเก็บริบบิ้นให้สวยงาม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะจัดริบบิ้นให้กระชับนิดนึง ตกแต่งให้สวยงาม แบบนี้เลยค่ะ